ทำไมกินนมกล่อง ทำไมวันนี้กินนมกล่องหืม ไม่ยอมดูดขวดนมก่อนนอนมา3 วันแล้ว แล้วก็กินไม่อิ่มนะ กินนมไม่ถึง แล้วก็ตื่นมากลางดึกอะตื่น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 อยู่นั่นแหละ ตื่นมาขอกินนม ใช่ไหม เอานมกล่องใช่ปะไม่เอานมขวดแล้วใช่ไหม เอาอีกไหม นมขวดเอาไหม นมขวดเอาไหม ไม่เอา เอาแต่นมกล่องใช่ไหม ใช่ไหม พยักหน้า อืม อร่อยไหม อร่อยไหมครับ นมกล่องกินยี่ห้อไหนก็ได้ ใช่ไหมครับ กินได้ทุกยี่ห้อ ขอให้เป็นนมกล่อง อร่อยไหม เยี่ยมไหม เยี่ยม bye bye good night กัน bye bye good night ยิ้มหวาน